หลังจากที่มีภาพหลุดของ Hilux Travo รุ่นใหม่ Big Minor Change สองพันยี่สิบหก ออกมาอีกครั้ง จนทำให้เห็นถึงเส้นสายของตัวรถที่มากขึ้นไปจนถึงไฟท้ายที่มีความโดดเด่นของเส้นสายทรงไฟท้ายที่เป็นรูปตัว C จนทำให้กลับมาเริ่มมีความเคลื่อนไหวอีกครั้งของรถกระบะรุ่นนี้มากขึ้น และเริ่มเข้าใกล้ถึงช่วงเวลาเปิดตัวมากขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ จึงมั่นใจได้ว่า Hilux สองพันยี่สิบหก จะถูกใจแฟนๆรถกระบะได้มากแค่ไหน จนล่าสุดมีภาพหลุดเพิ่มเติมของ Hilux Travo รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบหก กันอีกรอบ คราวนี้เห็นถึงเส้นสายด้านหน้าที่ชัดเจนกว่าภาพเดิมที่ถูกจับภาพไปเมื่อก่อนหน้า และมีจุดสังเกตถึงการปรับเปลี่ยนในส่วนอื่นๆได้มากขึ้น วงการรถกระบะในไทยจะกลับมาดุเดือดอีกครั้ง ไปตั้งแต่ปลายปีจนถึงต้นปีหน้ากันอย่างแน่นอน ก่อนอื่นจะขอพูดถึงภาพของรุ่น Rocco ไปก่อน สิ่งที่ชัดเจนกว่าภาพที่แล้วคือตัวตะแกรงกระจังหน้าจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัว ปกติคาดว่าจะมาพร้อมกับรูปทรงของกระจังหน้าที่เป็นสี่เหลี่ยม คล้ายๆกับรุ่นปัจจุบัน ส่วนเสาอากาศนั้นจะยังเป็นแบบเสาสั้นเหมือนเดิม และตัวรอยฝากระโปรงหน้ารถจากเดิม ที่จะเรียบเนียนกับตัวกระจังหน้าตลอดแนว คราวนี้จะมีความสันของฝากระโปรงยักลงกับชุดไฟหน้าไปจนถึงขอบกระจังหน้าด้านบน ส่วนภาพของรุ่นสี่ประตูตัวปกติในภาพนี้ถูกจับภาพได้หลายๆช็อตอยู่พอสมควร เห็นถึงรายละเอียดตัวรถได้รอบคันอย่างชัดเจน เริ่มจากด้านหน้าที่จะมีกระจังหน้าลายตาข่ายขนาดเล็กแบบเดียวกับภาพก่อน ในส่วนกันชนด้านล่างจะมีลักษณะสองชั้น คล้ายกับ Nissan Frontier Pro และมีเรดาร์สำหรับติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ด้านข้างแน่นอนว่าจะยังใช้เส้นสายแบบเดียวกับ Revo ที่อาจจะเป็นเจเนอเรชันที่ แปดจุดสอง และตัวบันไดข้างจากเดิม ที่จะมีความเหลี่ยมในส่วนต้นและปลาย คราวนี้จะสามารถเหยียบพร้อมกันได้ตลอดแนวเหมือนใน Land Cruiser สองห้าศูนย์ สำหรับเสาอากาศคราวนี้จะมาเป็นแบบ shark fin ครีบฉลามมาให้แล้ว ส่วนด้านท้าย ถ้าดูจากกันชนท้ายจะดูหนากว่ารุ่นเดิมอีกเล็กน้อย คาดว่าจะปรับทรงกันชนใหม่ให้รองรับระบบ บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ ได้แม่นยำขึ้น ถ้าดูจาก Revo โฉมปัจจุบันที่ติดตั้งระบบนี้ มุมเหยียบกันชนด้านท้ายซ้าย ขวาจะดูสูงขึ้นไม่เท่ากัน หากรุ่นที่ไม่มี บี เอส เอ็ม กันชนจะดูเรียบและบางกว่าอีกเล็กน้อย ไฟเบรกดวงที่สามจะยังอยู่ฝั่งเดิม และมีสปอยเลอร์ที่ตัวฝากระบะหลังตามเทรนด์รถกระบะสมัยใหม่ค่ะ และตัวไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี คราวนี้จะได้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้น โดยตัวไฟท้ายที่เป็นเส้นสีแดง รูปตัว C คาดว่าจะเป็นไฟหรี่ ส่วนหลอดภายในโคมจากตัวไฟเลี้ยวจะยังเป็นแบบหลอดไส้เหมือนเดิม และมีไฟถอยไล่ลงมา สำหรับ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ใหม่นี้ เหมือนว่านอกจากจะใช้เฟรมเดิมแล้ว จากภาพหลุดล่าสุดเหมือนว่าจะนำตัวปกติไปปรับปรุงโฉมใหม่ไม่ใช่การนำรุ่น จี อาร์ Sport ที่เป็น Wildtrak นำมาปรับปรุง หากสังเกตที่ตัวเสื้อเพลาท้ายการจัดวางตำแหน่งแชสซีและชุดช็อคอัพที่อยู่ในตัวแชสซีเหมือนเดิม จึงมั่นใจได้ว่าในรุ่นใหม่ Next Gen นี้จะยังไม่มีการขยายความกว้างของฐานล้อ และตัวซุ้มล้อก็ยังเป็นแบบตัวปกติ หากนำตัว Wildtrak ที่ขยายฐานล้อให้กว้างขึ้น ก็น่าจะส่งผลถึงการติดตั้งช็อคอัพนอกตัวรถ และการปรับปรุงในส่วนงานวิศวกรรมที่เยอะขึ้น แม้แต่การเพิ่มความสูงของตัวรถ ส่งผลให้ feeling ในการขับขี่ดีขึ้น แม้แต่ภายในห้องโดยสารก็จะต้องขยายให้กว้างขึ้น สอดคล้องกับการขยายตัวรถให้ลงตัวกัน และมีอีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาจากรุ่น จี อาร์ Sport Wildtrak คือมีการติดตั้ง tow bar หรือคานเหล็กค้ำตัวกันชนท้ายที่เพิ่มความยืดหยุ่น ซึ่งก็น่าจะช่วยให้สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีกว่ารุ่นเดิม สำหรับการนำรถมาวิ่งทดสอบในครั้งนี้ ถือว่าเริ่มเห็นรถค่อนข้างจะมีหลายคันมากขึ้น แล้วก็น่าจะเป็นการบอกใบ้ว่า Hilux Travo สองพันยี่สิบหก Big Minor Change เริ่มเข้าใกล้เปิดตัวเต็มที และมีรายละเอียดตัวรถที่มากขึ้น จนทำให้คนเริ่มสนใจ และถูกพูดถึงรถกระบะรุ่นนี้เป็นอย่างมากในวงกว้าง จนต่างเฝ้ารอคอยมาว่า Hilux รุ่นใหม่นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าเดิมได้มากแค่ไหน แต่ยังมีอีกจุดหนึ่งที่น่าจะจับตามองมากที่สุด ก็คือเครื่องยนต์และช่วงล่างที่คาดว่าจะมาพร้อมกับการปรับปรุงใหม่ในส่วนของระบบกันสะเทือนที่คาดว่า feeling ในการขับขี่จะสามารถเพิ่มความนุ่มนวลและลดอาการกระเด้งของตัวรถได้มากน้อยแค่ไหน ถึงแม้ว่าช่วงล่างที่คาดว่าจะอัปเกรดมาใหม่นี้ ก็ยังไม่ใช่การนำพื้นฐานของรุ่น Wildtrak มาปรับปรุงก็ตาม และลุ้นกับระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ ในรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ที่จะมาลงในรถกระบะรุ่นใหม่นี้ ที่คาดว่าจะประหยัดน้ำมันได้มากกว่าเดิมแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มความน่าสนใจได้หรือไม่ สำหรับ Hilux รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ เริ่มเข้าใกล้ถึงช่วงเวลาเปิดตัวมากขึ้น ทำให้กลับมาเริ่มมีความเคลื่อนไหวอีกครั้งของรถกระบะรุ่นนี้ จึงมั่นใจได้ว่า Hilux สองพันยี่สิบหก จะถูกใจแฟนๆรถกระบะได้มากแค่ไหน จะคุ้มค่าสมกับการรอคอยหรือไม่ ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนที่กำลังตัดสินใจรอซื้อรถกระบะรุ่นใหม่กันอยู่ คิดเห็นอย่างไรลองเม้นพูดคุยกันในช่องนี้นะคะ